นอนเสียเถิดน้องนอน อย่ามัวอาวรณ์อาลัยใจวัน มองฟ้าคืนนี้ไม่มีดวงจันทร์ จะกล่อมจอมขวัญด้วยเพลงชาวนา จะกล่อมจอมขวัญด้วยเพลงชาวนา ฮ่า เอาฮ่าให้ กระท่อมปลายนาหลังคามุงจาก พื้นปูด้วยฟากไม้ไผ่ มันเป็นดังรักของเราชาวนาไร นอนเสียเถิดดวงใจจะกล่อมให้น้องนอน เฮ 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 นอนเสียเถิดเอวกลม เยือกเย็นสายลมโชยมาพลิ้วอ่อน หลับเสียเถิดนา อย่ามัวอาวรณ์แขนพี่แทนหมอนหนุนนอนนิทรา แขนพี่แทนหมอนหนุนนอนนิทรา ฮ่า เอาฮ่าให้ เจ้าเป็นเทวี พี่เป็นเทวา วิมานคือนากว้างใหญ่ มีดนตรีคือเสียง สำเนียงกาไก่ ดาวสวยเด่นอำไพต่างโคมไฟทุกคืน เฮ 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 เจ้าเป็นเทวี พี่เป็นเทวา วิมานคือนากว้างใหญ่ มีดนตรีคือเสียง สำเนียงกาไก่ ดาวสวยเด่นอำไพต่างโคมไฟทุกคืน เฮ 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 เฮ